ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดประชุมนานาชาติ ในสาขาเศรษฐศาสตร์และการบริหารธุรกิจ ต้องทำอะไรบ้างนั้น ไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดประชุมนานาชาติ จะต้องรับผิดชอบการจัดงานในระดับนานาชาติ ทั้งหมดค่ะ โดยวางแผนขั้นตอนและควบคุมดูแลการจัดงาน มีความเป็นทูตเฉพาะกิจ เข้าใจในวัฒนธรรมของต่างชาติ มีความรู้และความคิดในระดับนานาชาติ ในการจัดงานประชุมนานาชาติหนึ่งงาน จะใช้เวลาเตรียมการประมาณหนึ่งปี ไปจนถึง ห้า หรือ หก ปีเลยค่ะ หากน้องๆอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดประชุมนานาชาติ ให้เรียนคณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาการท่องเที่ยว หรือคณะบริหารธุรกิจสาขาวิชาการจัดการ หรือเข้าร่วมหลักสูตรฝึกอบรมของสถาบันที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการ องค์การมหาชน สมาคมส่งเสริมการประชุมนานาชาติไทย การจัดการข้อมูลข่าวสาร การวางแผนงานประชุมและการปฏิบัติงาน สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับการเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดประชุมนานาชาติ สิ่งที่สำคัญก็คือ ต้องมีการสั่งสมประสบการณ์ทำงานในระดับนานาชาติ มีใจรักและมีความโดดเด่นด้านภาษาเป็นอย่างดีค่ะ ความฝันในอาชีพไม่ไกลเกินเอื้อม หากเตรียมความพร้อมตั้งแต่วันนี้ เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ